ฮ่าฮ่า
ไม่พร้อมครับ
นี่นะครับ <laughs> พร้อมไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะ กำลังจะปล่อยตัวแล้วนะครับ อันนี้ไปก่อนเดี๋ยวคุณแคนออกตอนสามทุ่มใช่ไหมครับครับ
สามทุ่มครับใช่ครับ
ตอนนี้ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศนะครับ เขากำลังเช็คเช็คอินนะครับ ตอนนี้ อยู่เว็บหนึ่งก็เดี๋ยวจะปล่อยตัวตอนสองทุ่มนะครับอ่า นี่อยู่ที่สวนลุมนะครับ ปล่อยตัวแล้วปล่อยตัวแล้วสองทุ่มแล้วนะครับ ครับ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  ครับครับสวัสดีครับ ครับ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า ก็เป็นอยู่ที่สวนลุมนะครับเราก็ออกมา ลานพระบรม ตอนนี้เราติดไฟแดงรอคนเดินข้ามนะครับอยู่ที่แยก เอ่อ สาทรใต้ใช่ไหมเนี่ย ขึ้นต้นมาก็ หอบกันแล้วครับนิดนึงอ่า ตอนนี้ก็ยังเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับ เออครับ ได้พักไปด้วยเลยในตัวเป็นผลดีของการจอดรอรถติดไฟแดงครับ เดี๋ยวรอข้ามถนนตอนนี้อีก เจ็ดสิบวินาทีครับ เดี๋ยวค่อยๆวิ่งกันไปเผลอๆก็เดินสิครับเนาะ ระวังรถนะครับรถนะครับ เอ๊ ตอนนี้ถึงแยกพระโขนงแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะเลี้ยวขวานะครับ โอเค แยกนี่ แล้วก็ เลี้ยวขวาแล้วครับ รถยังเยอะมากอากาศร้อน อุณหภูมิ สามสิบองศากว่าเท่าไหร่ไม่รู้แต่ร้อนมาก เออ ร้อน ไปต่อได้นะ ค่อยๆไป ดูบรรยากาศนะครับเมืองหลวง เติมพลังครับเติมพลัง ตอนนี้เรามาที่กิโลประมาณที่ที่เท่าไหร่นะครับห้าป่ะ กิโลที่เจ็ดเจ็ดแล้วครับ กิโลที่เจ็ดครับเราได้ เซเว่นช่วยชีวิตนะครับตอนนี้ก็แวะซื้อน้ำนะครับแล้วก็เอามาตากแอร์ด้วยร้อนเหลือเกินนะครับตอนนี้ก็ ช้อปปิ้งกันตามอัธยาศัยครับ <laughs> กินอะไรยังไม่ลง เข้าแถวจ่ายตังก่อน แถวอยู่ไหน ขอบคุณนวัตกรรมที่เรียกว่า Air Conditioner ครับ โอ้โหนักวิ่ง เอ่อ ถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับเราขึ้นสะพานตรงนี้ได้ไปครับ
ไป
ไปเจอกัน ครับ
ตอนนี้เรามา
ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเดินข้างบนนี้จะสบายกว่าครับตรงไปเหลืออีกประมาณห้าโลจะเลี้ยวซ้ายนะครับ
ประมาณสิบโลนะครับ
ครับ
หนึ่งในสิบของเส้นทาง เราต้องวิ่งแบบนี้อีกเก้ารอบ
อ่า ตอนนี้ก็มา วันนี้น่าจะ ช่วยผ่อนแรงไปได้เยอะ อ่า ชีวิตดีขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ป ไม่แน่ใจว่าแถวนี้จะมีชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่หรือเปล่า ลองดูไหม ตอนนี้มาถึงอีกสถานีนะครับ อุดมสุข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  ตอนนี้ก็อุดมสุขนิดนึงครับ เพราะว่าอากาศเย็นลงแล้วก็มีลม พัดโชยมา เราก็จะมีความสุขอยู่ประมาณหนึ่ง เก็บเกี่ยวความสุขเท่าที่เราจะทำได้ วิ่งต่อ นี่คลายมัน สวยจริง ว้าวว้าวว้าว เดือนนี้เป็นไพรมันพอดีครับ ไปไหนก็จะเป็นโลกสีรุ้ง อ่าไปไม่ได้จ้า อันนี้อีกอันหนึ่ง อันนี้น่าจะถูกไหม <laughs> เผื่อจะถูกครับเผื่อจะถูก อันนี้ก็เป็นอุดมสุขอีกอันหนึ่งนะครับ เมื่อกี้สุขมากไปหน่อยจำไม่ได้เลยว่าขึ้นตรงไหน ข้างล่างก็ยังคึกคักจอแจอยู่นะครับ น่าจะเป็นอันนี้แหละ ถึงทางแยกจะไปชลบุรีนะครับ แต่ไปข้างหน้าถึงจะเป็นสมุทรปราการนะครับ ต้องลงสะพานฝั่งขวานะครับ มีเก็บเกณฑ์เป็นระยะระยะ อ๋อ โอเค ตัดข้ามมาอีกฝั่งกำลังจะข้ามทางแยกนะครับ เมื่อยหน้าขากันเลยทีเดียว ตอนนี้สิ้นสุด ทางไม่เลื่อนเรามาลงที่ บี ที เอส บางนานะครับแล้วก็ลงไปต่อจากจุดนี้เนี่ยก็เดินอีกสามกิโลเดินครับไม่วิ่งแล้ว <laughs> เดินปนวิ่งก็ได้อีกประมาณสามกิโลแล้วก็จะเลี้ยวซ้ายแล้วนะครับ ก็เริ่ม รถลาเริ่มบางตาลงไปบ้างแล้วนะครับ บางจุดก็จะ ค่อนข้างมืดเลยทีเดียว จะต้องเปิดไฟนะครับนี่ก็มีเฮดแลมป์มานะ
วิ่งจากไหนไปบางแสนนะพี่
ออกจากสวนลุมครับ
สวนลุมใช่สวนลุมไปบางแสน
ใช่ครับแล้วก็ได้เวลากินข้าวแล้ว ซึ่งไม่มีข้าวครับเราจะกินลูกชิ้น <laughs> นี่จะกลายเป็นอาหารเย็นของเรา เอาอะไรดี กินมากก็ไม่ได้เดี๋ยวจุก โอเคครับกินก่อน
แยกตำหมูเนี่ยเลยเหรอ
เพิ่งผ่านแยกสำโรงมานะครับ กำลังจะไปทางนี้บางพลีครับ เมื่อกี้ ได้ไส้กรอกกับลูกชิ้นหมูมาช่วยชีวิตแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปต่อ วิ่งมายี่สิบกิโลแล้วครับ ง่วงนอนมากเลย เดี๋ยวนะต้องกิน โค้กจ้าตอนนี้เราถึงปั๊มปตท.แล้วก็เป็นจิฟฟี่ครับในนี้ กินโค้กจ้า ง่วงนอน ซื้อน้ำด้วย น้ำอะไรดี อันนี้ละกัน ง่วงนอนแล้ว ขณะนี้เวลา อ้าว ห้าทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีครับ ก็แวะพัก ตรงปตท.นะครับแล้วก็ แวะซื้อ โค้ก น้ำแล้วก็ กินกล้วยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า คุณแคนถึงไหนแล้วแต่เดี๋ยวก็คงจะมาเจอกันแหละเพราะว่าตอนนี้เราเริ่มเดินแล้ว กินกล้วยก่อนนะครับ เราได้เงาะมา <laughs> จากน้องครับ <laughs> มา support ครับ ก็มา support เพื่อน เพื่อนเขาออกเว็บซีนะ มีส้มไม่มีเงาะมาแจกให้เรากินด้วยครับ ขอบคุณมากเลย ครับ เฮ้คุณแคนตามมาเจอเราแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มปตท
ครับ กิโลเมตรที่ประมาณยี่สิบเอ็ดเศษยี่สิบเอ็ดกว่าๆครับ
ที่ ใช่แล้วครับ ง่วงนอนอะ
ง่วงด้วยครับผมง่วงทุกคนเลยครับตอนนี้
<laughs> อันนี้ก็แวะพักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ยังต้องไปต่ออีก นะนี่แค่หนึ่งในห้า
หนึ่งในห้าครับ หนึ่งในห้า
<laughs> ครับ ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
อืมครับ แล้วก็ อ่าช้าๆ นอนอยู่บ้านดีๆไม่ชอบ <laughs> จุดนี้ก็มีนักวิ่งที่ อันนี้ตัวเราอะออกสองทุ่ม แต่คนที่เข้ามาสามทุ่มตามมาทันแล้วเรียบร้อย นะครับ ก็ค่อยๆไปเนาะครับ โอเค เจอกันครับ <laughs>
เราตอนนี้เราอยู่บนถนนเทพารักษ์ครับมุ่งหน้าออกเมืองกมประมาณที่ยี่สิบสองครับผม
ครับ
เหลืออีกเจ็ดสิบกว่ากิโลครับจะถึง
เอง
เองครับใช่
<laughs>
เจ็ดสิบกว่ากิโลเองครับ
เอง
เท่านั้นเอง
โอ้โห อ้าว ตอนนี้ถึงแยก ตรงนี้เรียกว่า แถวนี้เรียกว่าอะไรอะครับ
การเคหะบางพลี
การเคหะบางพลี โอเค มาถึงตรงนี้แล้วครับ หิวแล้ว กำลัง อุ่น ข้าวต้มกุ้งครับ เดี๋ยวเราจะกินข้าวก่อน คุณแคนไปไกลแล้ว นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ เอ่อ นอนหลับนะ อีกเซเว่นหนึ่งไปประมาณครึ่งชั่วโมง เพราะว่ากินยาแก้แพ้ไป ง่วงนอนมาก วิ่งต่อไม่ได้เลย ต้องหลับก่อน งีบนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็หิวอีกแล้ว ขอบคุณมากครับ นะครับ นี่นะครับ ข้าวต้มกุ้งเซเว่น อ่ะ กินก่อนนะ สวัสดีตอนเช้าครับ ตอนนี้ ตีห้ากว่าแล้วฟ้าก็ สว่างแล้วนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆเดินไปจ้า ดูรถรา ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ สี่สิบสอง กิโลครับ หมดแรงแล้ว อยู่ที่เซเว่นนะจ๊ะ วิ่งมาได้แล้ว ห้าสิบหก กิโลครับ แล้วก็ต้องกินข้าวเช้าก่อนเนาะ ตอนนี้เราก็แวะซื้อน้ำแป๊บนึง แล้วก็มี กะเพรา ช่วงถนนนี้ ไม่ค่อยมีร้านให้กินข้าว โชคดีมาเจอเซเว่นอันนี้ก็เดี๋ยวต้องแวะก่อนนะครับ เพราะว่าสายแล้ว อืม กินก่อนนะ ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกา สิบโมงเช้านะครับ แต่แดดดู ร้อนมาก แล้วก็เสียงดังมาก อันนี้วิ่งมาได้แล้วประมาณ หกสิบเอ็ด กิโลนะครับ สิบโมงเช้าก็ เจ็ดสิบ กิโลจะเป็นระยะที่ เอ่อมี drop drop bag นะครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะอาบน้ำเปลี่ยนชุดเสื้อผ้าสำรองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคงจะ อีก เก้า กิโลนะครับ ง่วงอีกแล้ว อยากนอนมาก โชคดีว่าเจอ เอ่อ ป้ายรถเมล์เก่า ก็เลยได้นั่งพักบ้าง เพราะว่าตลอดระยะทาง ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีที่ให้พักเลย แล้วก็แดดร้อนสุดๆ ไป เดี๋ยวค่อยไปต่อ ในที่สุดเราก็ถึงจุดฝาก drop bag แล้วนะครับ เป็นที่ปั๊มปตท นี่ครับ ชาวคณะ ก็มีข้าวแจกครับ มีขนม แต่ว่าตอนนี้กินข้าวไม่ลง ก็เลยเขาให้ขนมมา หลายอย่างอยู่ แล้วก็ มีน้ำเปล่าให้นะครับ ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะ <sighs> ยักย้ายถ่ายเท ตอนนี้ก็พักก่อน ลมเย็นดีเหมือนกัน ครับ ดูบรรยากาศนะ